เพื่อนไปอะไรเปล่า เออแล้วขอมีด้วยสิ เอ้าเพื่อนมานี่หน่อย โอ้ยระวังระวัง เพื่อนขอฉันไปหาเพื่อนหน่อย ช่วยด้วยเราจะตกแล้ว เออ เออแล้วของเล่นกันนะ ของเล่นเราเยอะมากเลย ฉันไปหาเพื่อนก่อนเพื่อน
เอาเมจิลงมาแล้วมีตามมาเลยค่ะ
เจ๊เจ๊
เออว้า <laughs>
โอ้ย
นี่เมจิลงมาแล้วลูก มีเร็วลงมา พี่เขาลงมาแล้ว
ที่เยอะที่เยอะ
อืม
บ้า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 แก ไปบ้าบอยบ้าบอยเอาน้องลงไปมีพี่เขาจะลง
ไป อะไรอยู่ เฮ้ย ทำไมจะอยู่แน่เหรอเฮ้ย
พี่เขาจะลง แม่เขามาเตะ
อะไรอ่ะ เออมันขาดแล้วสิเนี่ย เอามาจี้ไอ ผีเสื้อมันกลับหัวลูก
ให้เราหาอะไร ไม่อยาก เฮ้ยเพื่อน อย่าเข้าไป เราจะทำมาแล้ว อ้ามาผีแปด เอ้ยจะไปทำไม อย่าจะตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปทำไม เฮ้ย จะได้ เฮ้ย
เรมี่อีกรอบเดียวนะลูกกลับบ้านนะคะ
ไป
ไป
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไปทำไม
เอาเอาเอาอย่าขวางสาวๆหนุ่มๆ ให้สาวๆขึ้นหน่อย
ทำไม เฮ้ย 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 เออไปเดินไปทำไม
ไปทำไป เฮ้ย
โอ้ เต้นเอาแล้วเร็วนะตอนนี้ อะไรระวัง ไม่ใช่ต้อง เฮ้ยทำไม
เอา
เพื่อนจะดึกแล้วอ่ะ
เอาไปแล้ว
ทำไมเพื่อนมาช้าจัง
เอาไป อยู่นะ
เอาไปทำไมนายมาช้าจังรถตัดส่ง ก็ไม่รู้สิ ทำไม
เพราะเองเฮ้ย
ตอนนี้ ทำไมนายเมื่อกี้ทำไมนายมาช้า
เอาไอ้น้องโนมอย่าขวางเพื่อนดิลูก เอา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 
มาช้าขนาดนี้ โอ้แต่
ไปเลยมี่ลูก
นี่เรากลับบ้านก่อนนะ วิ่งเลือกขวา
ไปเร็วยุงจะมาแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่
ไม่มีใครเล่น
เออ
กลับบ้าน
ไปปั่นจักรยาน
สุดนะกลับบ้านได้แล้ว
กลับ เออ พรุ่งนี้เจอกันใหม่
หนูให้มาแต่เขาตัดส่ง
เออ
ไม่รู้จัก
มาเร็วก็เล่นได้นาน มาช้าก็เล่นได้แป๊บเดียวอืม
แล้วเดี๋ยวถ้าไม่กลับบ้านอ่ะมันจะมีผี
ใช่ หันหัวรถกลับไปทางนู้นเลยลูก ปั่นย้อนกลับไป เออ ตีโค้งไป อึ๊บ อึ๊บ โอ้โอ้โอ้ค่อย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 ๆ
จะเดิน
เออ ค่ะ
ลืมเจ็บขาเขา
ไปเมจิ เออ พี่ปุ่นเก่ง อ้าว เมจิมา เมจิไหนมา เดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้น เมจิลัดไปตรงนู้นเลยก็ได้ปะลูก อ่ะตามมาอ่ะตามมี่มา ตาม Remi มา อ่ะไปเมจิตามแล้วไปสิ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เมจิตามไปแล้วค่ะ อ้าว พี่ปุ่นตามไป อ้าว ไปลูก
วันนี้
อ๋อ อ้าว ระวังค่อยๆ เพิ่งหัดเล่นใช่ไหมคะ อ๋อ เดี๋ยวก็เก่ง เดี๋ยวก็เก่ง